นี่ก็ ใกล้จะเปลี่ยนฤดู หนาวไปสู่ฤดูร้อนแล้ว ทางกรมอุตุก็คาดหมายว่าสัปดาห์สุดท้าย ของกุมภาพันธ์ ก็คือวันที่ 24 วันมาฆบูชา ก็จะเปลี่ยนเป็นฤดูร้อนแล้ว แล้วปีนี้ได้ข่าวว่า จะร้อนจัดยิ่งกว่าปีกายเด้อ เขาบอกว่า5จังหวัดเตรียมไว้ก็มีจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนึ่งด้วย โอ้ มันยังไงก็ไม่ทราบ แล้ววันที่ 22 วันที่ 22 ถึงวันที่ 24 เนี่ย อาจารย์วรนันท์ ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติในการถ่ายภาพ เขาจะมาถ่ายภาพวิหารเจดีย์พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์เรา ก็ถ่ายภาพทั้งช่วงเช้าช่วงกลางวัน และช่วงค่ำและช่วงกลางคืน จะถ่ายภาพนักเป็นศิลปินแห่งชาติในการถ่ายภาพได้เก่งได้สวย แล้วก็จะได้รู้ว่าจุดไหน ในการถ่ายภาพสวย แล้วถ่ายภาพแล้วจะได้ภาพออกมาแบบไหนแบบไหน ก็จะติดทำสติกเกอร์ไว้ให้ คณะศรัทธาญาติโยมที่มากราบมาเยี่ยมมาเที่ยวมาชม ก็จะได้รู้จักจุดที่จะไปถ่ายรูป เพราะทุกวันนี้นี่ ใครจะไปที่ไหนที่ไหนก็มีแต่ล้วงกล้องถ่ายรูปออกมาทุกคน100 คนก็100 กล้องเนี่ยมากกว่า100 กล้องซะอีกนะ100 คนเนี่ยใช่ไหมล่ะ ถ่ายภาพกันเป็นว่าเล่นเลยเพราะทุกวันนี้มันไม่ต้องไปใช้ฟิล์ม เหมือนสมัยก่อน มันถ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้ไม่ชอบก็ล้างเอาไม่ชอบก็กดทิ้งเอา แล้วก็ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่แต่ก่อนนี้โอ้ยใช้ฟิล์มก็หมด กระเป๋าตายแหละเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นการ ไปที่ไหนเราก็อยากจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึก แต่ว่าในวัดป่าเรา ความสำคัญก็เน้น ในเรื่องการอบรมจิตอบรมใจของตนเอง คือศาสนาเราจะให้คุณค่าให้แก่นสารสาระ ต่อพวกเราได้อย่างแท้จริงเนี่ยก็เกิดขึ้นมาจากการน้อมนำเอามาปฏิบัติโดยเฉพาะการอบรมกายวาจาใจของตนเองอบรมกายด้วยศีล อบรมใจของเราเองก็ด้วยสมาธิและปัญญา เมื่อเราอบรมด้วยศีลสมาธิปัญญาแล้ว นั่นแหละสมกับว่าเราได้มาวัดป่า เพราะว่าถ้าเราจะมาวัดป่าแล้วมีแต่การเที่ยวการเล่น การถ่ายภาพอย่างเดียวโดยไม่สนใจ ศึกษาด้านธรรมะ มันก็รู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยในการเข้าวัดป่า โดยเฉพาะถ้าเราได้เข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์เราก็จะได้ ศึกษาได้เรียนรู้หรือได้ยินได้ฟัง เล่าเรื่องราวของความเป็นไปขององค์หลวงตาคือประวัติของหลวงตา ซึ่งท่านเน้นนักเน้นหนา ในเรื่องการอบรมจิตอบรมใจของตนเอง เพราะฉะนั้นการเข้ามาในวัดป่าเราก็ควรที่จะศึกษาให้เข้าใจในด้านการอบรมจิตอบรมใจของเราเอง โดยเฉพาะจิตตภาวนา เพราะว่าศาสนาเราจะให้แก่นสารสาระต่อเราได้อย่างแท้จริงก็เพราะพวกเราน้อมนำไปประพฤติปฏิบัตินั่นแหละโดยเฉพาะการอบรมจิตอบรมใจของเราเพราะใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสรรพสิ่งจะ สำเร็จได้ด้วยใจของเรา ถ้าใจของเราเป็นพาลมันก็พากายวาจาของเราเป็นเครื่องมือในทางสร้างความชั่วความเลวต่างๆถ้าใจของเราเป็นบัณฑิตมันก็จะนำกายวาจาของเรานั่นแหละไปสร้างแต่คุณงามความดี แต่ว่าปุถุชนคนมีกิเลสอย่างเราเราท่านๆเนี่ยถ้าขาดการภาวนา ขาดสติเมื่อไหร่ก็จะเป็นข้าทาสของกิเลสได้โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเพราะฉะนั้นในความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสอย่างเราเราท่านๆจึงไม่ควรจะตั้งตนอยู่ในความประมาทเพราะถ้าเราประมาทนั้นเมื่อใดขาดสติเมื่อใดแล้วเราอาจจะเป็นข้าทาสของกิเลสอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรือทั้งที่รู้ตัวแต่เราก็ไม่มีกำลังที่ไปต่อต้านกระแสของกิเลสที่ชักจูงเราลงไปในทางต่ำได้ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าพวกเราไม่ประมาทไม่นอนใจแล้วเราก็พากันตั้งใจในการอบรมจิตอบรมใจของเราเองเบื้องต้นอย่างน้อยๆก็พยายามอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบ เพราะนี่แหละถ้าใจของเรามีความสงบแล้วเราจะสัมผัสกับความสุขได้อย่างแท้จริงเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าความสุข ของชีวิตเนี่ย <coughs> ของเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ยอดไม้ใบหญ้าไม่ได้อยู่ที่นู่นที่นี่ไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สมบัติเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์บริษัทบริวาร แต่ความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่นี่อยู่ที่ใจของเราพระพุทธเจ้าท่านจึงทรงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติปัลลังสุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีเห็นไหมเราจะไปค้นคว้าแสวงหาความสุขที่ไหนที่ไหนจะได้มาจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสจากสัมผัสอะไรก็ตามเด้อรวมความก็อยู่ในกามคุณห้านั่นแหละ จะมาเปรียบเทียบกับความสงบความสุขที่เกิดขึ้นมาจากความสงบภายในจิตในใจของเราเองเนี่ยไม่ได้เลยไม่มีเลย เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราหมั่นภาวนาอบรมจิตอบรมใจของเราเองอยู่เป็นเนืองนิดแล้ว ไม่ว่าจะทำได้มากทำได้น้อยก็ขอให้ทำไปประจำทุกวันทุกวันทุกวันไม่ว่าตอนก่อนนอนตื่นนอนหรือกลางวันกลางคืนเรามีโอกาสเราก็ไปหาเดินจงกรมหานั่งภาวนา อยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธเท่านั้นด้วยความมีสติ ให้มีสติควบคุมกำกับจิตของเราเอง ให้อยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธถ้าเรามีสติกำกับจิตอยู่ในขณะใดแล้วเราจะสัมผัสรับทราบถึงคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธอยู่ในความรู้สึกของเราได้อย่างชัดเจนนั่นเรียกว่าเรามีสติ แต่ถ้าเราไม่มีสติแล้วแม้มันเราจะบริกรรมอยู่ก็ตามเราก็ไม่สัมผัสรับรู้หรอกมันเบลอลอยๆหายใจเข้าหายใจออกก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้สัมผัสถึงลมหายใจเข้าหายใจออกเลยก็ปล่อยมันจะมีแต่เข้ามีแต่ออกมีแต่เข้ามีแต่ออกไปตามเรื่องตามราวของมันหล่อเลี้ยงร่างกายของเราไปวันหนึ่งวันหนึ่งจนวันไหนไม่สามารถหายใจเข้าได้ไม่สามารถหายใจออกได้แล้ว ก็วันนั้นเนี่ยเป็นวันสุดท้ายของชีวิตก็จะคืนร่างกายนี้สู่ธรรมชาติของเขาคือดินน้ำลมไฟ แต่ ถ้าจะให้มีคุณค่าทางจิตทางใจก็ต้องอาศัยสติ อาศัยสติก็คือความระมัดระวังระมัดระวังรักษาจิตของเรากำกับจิตของเราควบคุมจิตของเราเองให้อยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธหรืออยู่กับอานาปานสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกนี่แหละคือเจ้าชายสิทธัตถะท่านเริ่มต้นจากตรงนี้จากลมหายใจเข้าออกด้วยความมีสตินั่นแหละในวันนั้นท่านก็สามารถตรัสรู้ขึ้นมาในวันเพ็ญเดือนหกที่เราเรียกกันว่าวันวิสาขบูชา เพราะนั้นนี่ก็อีกไม่กี่วันแล้ว วันที่24ก็วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของพุทธศาสนาเรา เพราะฉะนั้นในก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในวัดป่าบ้านตาดเรา ในวันสำคัญวันวิสาขมาฆอาสาฬหะ บูชานั้นเราก็จะมีการ ไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาแล้วก็เวียนเทียนรอบวิหารรอบเจดีย์ของเรา แต่ในปีนี้วันที่24ก็อาจารย์วรนันท์ ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติในการถ่ายภาพ ท่านจะเข้ามาถ่ายภาพด้วย ถ่ายภาพทั้งภาคกลางวันและกลางคืนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นในการเวียนเทียนของเราปีนี้จะได้ออกได้รูปออกมาอย่างสวยงามเลย ท่านจะเอาโดรนมาบินถ่ายด้วย แล้วก็เอาให้ขอนั่งร้าน ตั้งนั่งร้านขึ้นไปถ่ายมุมสูงด้วยมุมต่ำบ้างอะไรต่ออะไร เพราะฉะนั้นใครอยากได้รูปของตนเองโชว์ออก หน้าจอหน้าทีวีหน้าจออะไรต่ออะไรกระจายออกไปทั่วโลกก็มากันเด้อรู้ไหมล่ะ เดี๋ยวมีลูกมีหลานอยู่นู่นอยู่ไอ้ซอกมุมไหน ในผืนโลกนี้ก็จะได้เห็นภาพเห็นรูปนี้นี่ เพราะมูลนิธิวิทยุเสียงธรรมเราเนี่ยมันกระจายไปทั่วโลกนั่นแหละ ถ่ายทอดออกไปทั่วโลก พอพูดถึงมูลนิธิวิทยุเสียงธรรมเราก็มีข่าวสารที่จะแจ้งให้พี่น้องศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตาของวัดป่าบ้านตาดเรา ให้ทราบแล้วก็จะกระจายข่าวสารไปด้วยเด้อว่า วันที่3มีนาคม เราจะมีกิจกรรม เกี่ยวข้องกับวิทยุเสียงธรรมเรา ก็คือมีการทอดพระป่า เพื่อสมทบทุนในการดูแลรักษา วิทยุเสียงธรรมเรา ให้มั่นคง พร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียงกระจายข่าวกระจายเรื่องราวกระจายธรรมะออกไป เพราะธรรมะนั้น ถ้าได้เฉพาะการแสดงธรรมะออกไปจากปากเท่านั้นเหมือนแต่ยุคสมัยก่อนนั่นน่ะ ครูบาอาจารย์เทศที่ไหนก็มันก็เสียงอยู่ที่นั่นแหละมันก็จบอยู่ตรงนั้นแหละเทศอยู่ในวัดป่าบ้านตาดเสียงก็จบอยู่ในวัดป่าบ้านตาด แต่ต่อมานั่นน่ะองค์หลวงตาท่านเห็นความสำคัญของธรรมะ ว่าธรรมะเนี่ยน่ะกระจาย ไปถึงที่ไหนก็ล้วนแต่นำความร่มเย็น อบอุ่นมาสู่สถานที่นั้นมาสู่ชีวิตมาสู่ครอบครัวต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น เพราะฉะนั้นท่านก็เลย เริ่มก่อตั้งวิทยุเสียงธรรมขึ้นมา องค์หลวงตาท่านเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมาจากนั้นมาก็วิทยุเสียงธรรมเรา ก็กระจายเสียงส่งธรรมะออกไป ครูบาอาจารย์แสดงธรรมะก็ออกไปทางวิทยุกระจายไปทั่วแม้จะอยู่ในท้องทุ่งท้องนาอยู่ในซอกเหลือบมุม ป่าเขาจนกระจายไปทั่วโลก มาถึงทุกวันนี้ เนี่ย แต่ว่าวิทยุเสียงธรรมเรา <coughs> มันแตกต่างกับวิทยุ ธุรกิจต่างๆทั้งหลายที่พวกเราได้ยินได้ฟังกันอยู่นั่นน่ะมีร้องรำทำเพลงมี <coughs> อะไรต่างๆนานานั่นน่ะ เขาก็ได้ทุนมาจากสปอนเซอร์คือการโฆษณา หยูกยาโฆษณาอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายนั่นแหละเขาได้รับทุนมาจากสปอนเซอร์ทั้งหลายเหล่านั้น มาเรียกว่ารับจ้างโฆษณาถูกไหมแต่วิทยุเสียงธรรมเราจะไม่มีการ โฆษณาไม่มีการ บอกอย่างนั้นไม่มีสปอนเซอร์อย่างนั้นแต่ก็อาศัยจากศรัทธาคณะศรัทธาญาติโยมเนี่ยแหละศิษยานุศิษย์ทั้งหลายให้การสนับสนุนร่วมกันบริจาคเข้ามาโดยเฉพาะเราก็ได้จัดพระป่า เราได้จัดพระป่าไปวนเวียนไปเรียกว่าพระป่าสัญจร ไปตามภาคต่างๆทั้งหลายแต่ในวันที่3มีนา นี้เราจะจัดพระป่าขึ้นที่วัดป่าบ้านตาดเราพระป่าเพื่อสมทบทุนดูแลรักษาบริหารวิทยุเสียงธรรมเรา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เชื้อเชิญคณะศรัทธาญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านทุกคนได้มาร่วมพระป่าในวันที่3กัน วันที่3มีนาและหลังจากพระป่าแล้วเราก็จะได้ประชุมคณะกรรมการมูลนิธิวิทยุเสียงธรรมเราด้วยในวันนั้นเพราะว่ามันวิทยุเสียงธรรมเรา ที่กระจายไปอยู่ทั่วประเทศไทยก็มีถึง100 กว่าสถานี บางแห่งก็ขาดเขินบางแห่งก็สมบูรณ์บางแห่งก็มีปัญหาอะไรต่ออะไรต่างๆเราก็จะต้องได้ประชุมเป็นเนืองนิดเพื่อยกปัญหาขึ้นมาปรึกษาหารือเพื่อจะแก้ปัญหาทั้งหลายเหล่านั้น ให้มันลุล่วงไปแล้วก็จะประคับประคองดูแลรักษาวิทยุเสียงธรรมเราอันเป็นมรดกขององค์หลวงตาท่านวางไว้ให้คณะศิษยานุศิษย์ที่จะต้องเป็นผู้ดูแลรักษาเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อผู้คนทั่วไปได้อย่างยาวนานที่สุดเพราะว่าวิทยุเสียงธรรมเรานั้นจะเป็นการกระจายเสียงธรรมะทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นออกไปในรูปของทีวีออกไปในรูป ของวิทยุออกไปในรูปของ เฟซบุ๊กหรือไอ้ YouTube หรือไอ้อะไรต่ออะไรต่างๆซึ่งเทคโนโลยีทุกวันนี้เยอะมากก็วิทยุเสียงธรรมเราก็พัฒนากระจายไปตามเทคโนโลยีต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นแต่ว่าการกระจายออกไปได้ก็ต้องอาศัย ทุนทรัพย์เช่นกัน แต่ทุนทรัพย์ต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ ทางวิทยุเสียงธรรมเราไม่มีสปอนเซอร์จากธุรกิจการค้าขายการอะไรอะไรต่างๆก็อาศัยแต่คณะศรัทธาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์นี่แหละที่ให้การสนับสนุนด้วยการบริจาคมาเป็นรายเดือนบ้างบริจาคมาเป็นรายปีบ้างหรือมาร่วมกันทอดพระป่าสมทบในกองพระป่าของเราก็มีหลากหลายมาเพราะฉะนั้นในวันที่3มีนาก็ขอประกาศข่าวไปให้คณะศิษยานุศิษย์ได้รับทราบแล้วก็กระจายข่าวนี้บอกต่อไปมาด้วยเพื่อจะได้มาร่วมพระป่าของเราในวันที่3มีนาณวัดป่า บ้านตาดเราแห่งนี้เด้อ รับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พร พากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ดิโย วิวัชชันตุสัมภโร วินัยสตุบันเตภวัตวันตารายโย เขียนถึงคายโยโกภวะอภิวันธนาเสียง สานิจังบุทา ปัจจายโน ใจตารอย ไม้วันทานติอายุวานอยสุขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสา โดยคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวเสธิภวันตุเตภ วะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภพุทธานุภาเวตัสตาโสติภวันตุเตภ วะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตาสทาโสติภวันตุเตภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปสังฆานุภาเวตาสทาโสติภวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ดูแลแบ่งปันอาหารกันทานอาหารกันซะก่อนทานอาหารซะก่อน ช่วยเหลือแบ่งปันกันไปดูแลกันเด้อ จัดอาหารทานกันซะก่อน